เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอจะ
เฮ้ย แฟนบอลชัยไม่ใช่เหรอวะ มันเดินกับผู้ชายคนไหนวะน่ะ
บอลชัย กูเห็นแฟนมึงเดินกับผู้ชายคนอื่น
ใช่เหรอ
เออ งั้นพรุ่งนี้ลองสังเกตดู
ขอบคุณนะ
เฮ้ย ทำไมเกรดเทอมนี้ไม่ค่อยดีเลย
มันเจ็บจะขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอ เก็บรักนี้ไว้ในความทรงจำตลอดไป อาจเห็นไม่ได้ด้วยตา แต่ฉันรับรู้ได้ด้วยใจ โปรดรู้ว่าฉันยังคิดถึงเธอมากมายเพียงใด จะคอยเธอ คืนมา จะต้องแลกมาด้วยน้ำตาเท่าไร ฉันก็รู้ว่าคงไม่มีวิธี ในวันนี้ที่เรานั้นจะได้กลับมารัก คงทำได้เพียงสบตากันในฝันรัก
เฮ้ยเพื่อนช่วงนี้ดูเครียดๆนะ ดู
ไม่หรอกนะ
เปล่า
มันจะดีเหรอวะ
ดีดิวะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เฮ้ยมันใช้ ไป
ดูบุหรี่กันดีกว่าเพื่อน เครียดๆนะช่วงเนี้ย
เฮ้ยเพื่อน เลิกสูบบุหรี่ดีกว่า มันทำลายปอดเลยนะเว้ย อาจจะตายได้เลยนะเว้ยเพื่อน
ตายเลยเหรอวะ
เออ
จริงนะเพื่อน
ไป โอ้ย เฮ้ย นี่นะเว้ยเพื่อน เออ เนี่ย สูบบุหรี่ทำลายปอด รักเธอตลอดทำอะไร ไม่ใช่ ใช่เพื่อน ไป
ครับ นี่เพื่อน นี่คือสิ่งที่
ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเรา ก็ใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร่